ฮัลโหลค่ะทุกคน หลังจากเราห่างหายไปสักพักกลับมาแล้วจ้ารอบนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวมาเก๊านะคะ
เมือง
ขึ้นของโปรตุเกสที่มีสถาปัตยกรรมสุดเก๋จริงเราตั้งใจจะมาธุระแต่กลายเป็นเที่ยวฉ่ำจังมาถึงฝนก็ตกต้อนรับกันเลยทีเดียวนี้เรานอนโรงแรมฝั่งเกาะมาเก๊านะคะ
ความ งั้น รอบ
ก็เลยจะต้องเดินทางข้ามฟากไปอีกสักหน่อยนึงถือว่าเดินทางง่ายมาก
แต่ก็
เพราะว่ามีรถบัสจากสนามบินมาส่งถึงใกล้ๆโรงแรมเลยค่ะนี้จะเป็นยังไงฝากทุกคนติดตาม
ทริป
EP ต่อๆไปด้วยนะ เข้าสู่วันที่ 2 กันแล้วค่ะ
วันนี้เรามี
ทำธุระช่วงเช้าก็เลยต้องรีบตื่นไปทานข้าวค่ะจะเสร็จธุระได้ออกไปเที่ยวก็ปาไปบ่าย
กว่า
3แล้วค่ะเริ่มด้วยการหาร้าน
เริ่ม
local ชิมซะหน่อย เพื่อให้มีแรงเดินต่อไปถึง Ruin of Saint Paul นะคะ สถานที่อันเป็นเอกลักษณ์ของมาเก๊าเลยค่ะจากจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็รู้เลยว่าที่นี่จะต้องดังมากจริงๆค่ะเคยเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเลยนะคะที่จะถูกไฟไหม้แล้วก็พังลงมาอย่างที่เห็นค่ะจากเดินเที่ยวพิพิธภัณฑ์และถ่ายรูปพอกรุบกริบเราก็เดินต่อไปยัง
ดู ที่นี่ ก่อน หลัง
Fisherman Wharf ค่ะตั้งใจเดินมาที่นี่เพื่อถ่ายรูปโคลอเซียมมาเก๊าเลยค่ะเลาะริมทะเลไปได้
ตั้ง เดิน
feel อยู่อิตาลีแบบสุดๆไปเลยค่ะหลังจากเดินเล่นมาเกือบ
หลัง
4 ชั่วโมง ก็เริ่มอยากจะกลับห้องแล้วค่ะตัดสินใจขึ้นรถบัสกลับบ้าน
เลยตัด
แต่ดันขึ้นผิดฝั่งเลยมาโผล่ที่แกรนด์ลิสโบเฉยเลยค่ะบอกได้เลยว่าที่นี่อลังการงานสร้างแบบสุดๆไปเลยค่ะใครที่เป็นนักพนันตัวยงก็คงไม่พลาดที่นี่นะคะสำหรับเราขออนุญาตกลับบ้านไปนอนพักผ่อนกันนะ
เลย ค่ะ ใคร คะ
เข้าสู่วันที่ 3 ของทริปมาเก๊าแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวฝั่งโคไทยกันนะคะวันนี้อากาศค่อนข้างอ่อมมากเลยค่ะ
วัน
กว่าจะออกจากโรงแรมได้ต้องทำใจสักพักเลยที่สุดเราก็ตัดสินใจขึ้นรถบัส
ใน
แล้วก็ไปเริ่มต้นกันที่ Studio City นะคะตั้งของชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในมาเก๊าเลยค่ะต่ออีกนิดหน่อยเราก็สามารถไปถ่ายรูปกับหอไอเฟลที่เดอะปารีเซียงกันได้นะคะ
ที่ เดิน
ไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสก็ได้ feel โรแมนติกแบบสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่แถวนี้เขาจะสร้างเป็นเมืองจำลองของยุโรปกันนะคะ ทุกแลนด์มาร์กก็จะรวมห้างคาสิโนแล้วก็โรงแรมไว้ในที่เดียวกันเลยค่ะเก๋มาก หลังจากถ่ายรูปเต็มอิ่มที่เดอะปารีเซียงเราก็เดินข้ามถนนต่อไปที่เดอะลอนดอนเนอร์กันค่ะ เขาว่ากันว่าที่นี่สร้างบิ๊กเบนได้ขนาดเท่าของจริงในกรุงลอนดอนเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีรถบัสสองชั้นสีแดงที่เหมือนกับในลอนดอนอีกด้วยค่ะทำถึงมาก หลังจากเดินทั่วห้างแล้วเราก็ไปต่อกันที่เดอะเวเนเชียนกันค่ะ ที่นี่เขาจะสร้างเป็นเมืองเวนิสจำลองที่มีเรือกอนโดล่าบริการอยู่เสมือนจริงเลยค่ะจนเหนื่อยแล้วก็แวะพักชิมทาร์ตไข่อันเลื่องชื่อกันซะหน่อยยังไม่ลืมที่จะแวะซื้อชานมมาเก๊าสุดแปลกใหม่
เดิน แต่ยัง ก่อนจะกลับไปพักผ่อนเอาแรงเพื่อเที่ยวต่อ
พรุ่งนี้เราจะไปไหนฝากติดตามใน EP 5 กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เดินทางมาถึงวันที่ 4 แล้วนะคะแต่เริ่มทริปมาในที่สุดวันนี้มาเก๊าก็มีแดดบรรยากาศสดใสสักทีค่ะ
ตั้ง ซึ่งวันนี้เราก็จะ
ชิลๆหน่อยออกจากโรงแรมตอน 11 โมงพร้อมเช็คเอาท์ค่ะวันสุดท้ายของเราก็จะไปเริ่มต้นที่เซนาโดสแควร์นะคะ
แพลน
ถ่ายรูปกับสภาเมืองสมัยโปรตุเกสซะหน่อยที่จะพาทุกคนไปไหว้พระขอพรกันที่อาม่าเทมเพิลนะคะ
ก่อน
เป็นวัดที่มีเจ้าแม่ทับทิมอันศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนมักมาไหว้ขอความร่ำรวยกันค่ะ
หลังจาก
ที่เดินกันมาอย่างหนักหน่วงเราก็อยากจะพาทุกคนไปชิมร้านมิชลินอันเลื่องชื่อร้านเซกิคาเฟ่นั่นเองค่ะเติมพลังด้วยขนมปังไส้
หลัง
pork chop แน่นเวอร์เดินช็อปถ่ายรูปกรุบกริบที่ไทปาวิลเลจมาเก๊าค่ะตลาดสุดฮิตที่เจอวัยรุ่นถ่ายรูปกับอาสตริดกันฉ่ำแจกของชิมฟรีกันว่อนตลาด
ก็ไป ค่ะ
happy สุดๆเลยค่ะ
อย่าง
จากเดินวนรอบตลาดแล้วเราก็ตัดสินใจว่าอยากจะมาลองรถไฟฟ้า LRT ของบ้านเขาซะหน่อยนะคะ
ถึง
ขบวนจะสั้นแต่วิวอลังการมากเวอร์ ถ้าไม่ติดว่าที่นี่ PM 2.5 ฉ่ำบอกเลยว่าสวยมากๆ นั่งรถมาลงเวเนเชียนอีกรอบ
ค่ะ
รอบนี้ไม่ลงแล้วนะรูปกับเวนิสอีกสักหนึ่งกลุ่มแถมรอบนี้มีเฮทีมาด้วยท้ายวันกันที่
ถ่าย ตบ
pork chop ชิ้น โต
For my dinner with a red bean with milk
It's so much delicious.
Bye.
Bye Macau. See you next time with a better weather.